พร้อม ทางหลวงพ่อและหลวงพี่ ทางแม่ชีพร้อมพี่เน ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญถูกกันเถิด ความเจริญถูกกันเถิด
ครับสำหรับทีมที่ก่อนเมืองศรีสะเกษพร้อมภรรยา สามพันหกร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็ส่วนผู้ที่บริจาค และสอบตสุรีเชื่อมบุญมาบ้านขนวนสามร้อยบาทผู้ใหญ่บ้านเฉลิมชัยศรีอ๋อขออภัยครับโสดาลีบ้านขนวนสองร้อยบาทนะครับนี่คือรายนามผู้ที่บริจาค สำหรับบุญพระเวทเทศมหาชาติและก็ ขับร้องสรภัญญะนะครับช่วงต่อไปนะครับเป็นการขับร้องสรภัญญะ ในประเภท บุคคลทั่วไปภายนอกนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือ น้องไม้ขวัญใจโน้นสินนะครับก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้นะครับ
ลองก็แจ้งแล้วเขาได้สวรรค์ ที่ก็จ้างเขาลองเป็นแก่ เขาหลอกมาเกิด งานอะไรก็ได้นะ
นะโมน้อมนมัสการ จิตชื่นบานต่อภควา เลิศล้ำในโลกา พระสัทธาผู้ผู้สอน ข้าขอ ปรานบน้อม เสียรักเราบางคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนานนิรันดร น้อมเสียลงกราบทูล ธรรม คุณที่บวร พระธรรมที่ทรงสอน พระนมกรทุกประการ ถวายหมู่พระสงฆ์ อริยวงศ์ผู้ชำนาญ ปัญญ เชี่ยวชาญ คุณอาจารย์ผู้สั่งสอน ว่ากรอนยาได้ลง มา ดำรงในปัญญา นิมนต์พระพุทธา พระสัทธา มาดำรง ข้าไหว้ทุกพระองค์ จงเสด็จอย่านานเถิง สิบนิ้วขอ ประนม กราบบังคม คุณมารดา สิบสองเดือนสิงหาลาวพวกข้า ราลือคุณ ทำบุญประนมไว้บนเทพไทย ให้เกื้อหนุน แม่นี้ มีการุณโย คุณคุณพันรานา ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ประคอง ทุกเวลา เคลื่อนไหว การุณาจิตตรึงตรา ไม้เว้นวัน สิบเดือนกว่า จะเคลื่อนระวังเดือน ห่างหากัน